สวัสดีครับ อยู่กับช่องมดเกษตรเลี้ยงตนครับ อ่า วันนี้พามาดู วัวอีกแล้วครับ มาติดตามวัวเนาะ หนึ่งเดือนแล้วครับที่อ่า เรารักษานะครับเขานะครับ หรือว่าอยู่กับ การรักษาวัวนะ หนึ่งเดือนเต็มครับ ก็ สาหัสสากันพอสมควรสำหรับผมเหนื่อยครับ ไหนจะ รักษาวัวแล้วก็ต้องตัดหญ้าให้เขาแล้วก็ต้องรับผิดชอบงานหลายๆอย่าง ก็เหนื่อยครับทำคนเดียวนะครับ ก็ยังไม่หายดีนะครับแต่ก็ดี ดีขึ้นนะครับตรงนี้ก็คือตามที่ผมสังเกต ยุบลง ผมไม่ได้จับบีบให้น้องมันออกนะครับก็คือยุบลงสังเกตเห็นได้ชัดเลยว่ายุบลง จากคลิปวิดีโอที่แล้วนะครับยุบลงเยอะเลย แต่ก็น่าจะปลอดภัย ไม่ สิต้องบอกว่าปลอดภัยแล้วครับ ผ่านแล้วครับวิกฤตนี้ <laughs> สำหรับผม ก็คือนี่ครับ ติดมุ้งให้เรียบร้อยรอบคอก <laughs> นะครับ ลงทุนไปประมาณพันหนึ่งนะครับมุ้ง หรือว่าตะข่ายสีฟ้าเนาะ หนึ่งพัน บาทนะครับสามสิบเมตร กว้างสามเมตรนะครับ แต่ก็ไม่พอแล้วครับได้ มากกว่าครึ่งหนึ่งของคอกนะครับ ก็เอาพะแยงที่เรา ได้จากการตากข้าวนั่นเลยครับที่ว่า เอามาก็เลยเอามาต่อจะได้ประหยัดต้นทุนไปอีกเนาะ ชื่นใจแล้วครับพี่น้อง <laughs> กินเก่งแล้วครับคราวนี้กินเยอะมาก ทีนี้ ผมค้นหาแล้วครับจะไม่ทันต้น <laughs> หญ้าที่ปลูกก็หมดแล้วครับ ก็ได้ไปตัดเอาหญ้าตามทุ่งนาตามอะไรก็จะเอาจะตัดต้นข้าวมาให้เขากินแต่ไม่รู้ว่าเขาจะกินหรือเปล่านะครับเห็นลุงบอกว่า อ่า วัวเขาไม่กินนะครับแต่วัวผมก็กินแต่กินน้อยครับ หญ้าเนเปียเราไม่ได้สับนะครับเราตัดให้เขากินเลยครับตัดเป็น ชิ้นเป็นชิ้นนะครับให้เขากินเลย ถ้าสับผมสับให้กินแล้วครับมันไม่กินก็เลยเอาวิธีนี้แหละให้เขาเลือกกินเอา อันไหนแข็งเกินที่เขาเคี้ยวไม่ได้ก็เขาไม่กินเหมือนกับหญ้านั่นแหละที่มันแก่มากเนาะ ก็ให้อ่ะเขากินหญ้าอีก แล้วก็จะผมก็จะก่อไฟให้เขาเนาะ แต่ลูกเขาก็ก็ถือว่าดีขึ้นนะ ดีขึ้นเยอะเลยครับ แผลก็นี่ครับตามที่เห็นนี้ ไหนดูหน่อย <laughs> ธันวา แผลก็ตามที่เห็นนี่แหละครับตกสะเก็ดนะครับ ก็คือ เขาแผลจะแห้งไปเรื่อยๆนะครับ แห้งไปเรื่อยๆจนกว่าอาจจะ แผล จะ อ่าชิด อะไรนะ คือคือเนื้อมันจะอะไร สมานเนาะ ชิดติดกันเหมือนเดิมอะครับ ตรงที่มันแตกออกมาแล้วก็ มันก็จะสมานแผลแล้วก็อันนี้หลุดออกนะครับ ก็คือค่อยๆหลุดออกทีละตุ่มทีละตุ่มอย่างนั้นนะ มันตรงนั้นนะครับนั่นนั่น นั่นตรงปลายนิ้วผมนะ นั่นแหละครับก็คือมันหลุดออกนะครับแล้ว เนื้อตัวใหม่ก็จะเกิดออกมาแล้วก็ มีขนนะครับไอ้ตรงตรงนี้ก็คือยังไม่หลุดนะครับนี่ ที่เห็นนี้ก็คือยังไม่หลุด แผลยังไม่สมานกันนะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ทายาอีกนะครับ พวกยาม่วงยาอะไรผมก็ไม่ทานะให้กินยาอย่างเดียว นะครับ ก็ ถือว่าชื่นใจนิดหนึ่งเนาะ <laughs> ปลอดภัยแล้วครับสองตัวนี้ ก็จะหนักกับตอนที่เขาขาบวมใช่ไหมแต่ตอนนี้ก็ยังบวมอยู่นะครับ ยังบวมอยู่ ก็ไม่รู้จะอักเสบหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ เพราะว่ามันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะครับคนที่เขาเป็น อ่าเป็นเยอะกว่าผมก็ ดีขึ้นแล้วนะครับผมไปดูมานะครับ ไปขึ้นเต็มตัวเลยนะครับ แผลก็ เขาตกสะเก็ดหมดแล้วนะครับก็ แผลกำลังจะสมานกันแล้วก็จะ กำลังจะหายปั๊มก็คือหายแล้วครับแต่ ก็แผลยัง ไม่หายสนิทเนาะ กินไว้ อร่อยค่ะ ตัวนี้ก็ไม่คงไม่เป็นหรอกคิดว่านะครับแต่ก็มีตุ่มอยู่นะเล็กๆนะ น่าจะเป็นกับพยาธินะครับ พวกพยาธิ ต้องคอยระมัดระวังต่อไปก็ดีเหมือนกันนะครับเนี่ย อ่าตะข่ายนะครับ <laughs> ดีเหมือนกัน ก็คืออย่างน้อยเรา ลด ปริมาณของแมลงที่อยู่ในคอกเนี่ยลงไปได้โอ้ ช่วยได้มากเลยทีเดียวนะครับสำหรับแมลงที่มารบกวนวัวนะครับ คือทำให้เขาหลับนอน อ่า ได้เยอะกว่าเดิมนะครับได้เยอะกว่านอนอย่างเช่นกลางคืนอย่างนี้เนาะแทนที่จะเขาจะต้องสะบัดหาง เพื่อที่จะไล่แมลงก็ไม่ต้องสะบัดหางเขาก็จะหลับ เต็มหลับ เต็มอิ่มเหมือนคนเนาะครับถ้าเราได้นอนหลับ สบายเต็มอิ่มเขาก็เราก็จะมีกำลังอ่ะที่จะสู้กับ งานหรือว่าที่จะทำงานเนาะครับถ้าเปรียบเหมือนคนในในวันต่อไปอย่างนี้ถ้าเรานอนไม่หลับ อย่างนี้ก็ไม่ค่อยจะมีแรงเนาะเขาสัตว์ก็น่าจะ แบบเดียวกันผม โดยโดยความคิดของผมนะครับแต่สำหรับคนอื่น ผมไม่รู้นะครับ ก็เดี๋ยวจะให้เขากินเดี๋ยวจะ พ่น ยานะครับไล่แมลง อีกนะครับ แล้วก็จะใส่หญ้าให้เขากินแล้วก็จะก่อไฟให้เขาก็ ผมก็ไปทำหน้าที่ของผมต่อ นะครับไป ทำกับข้าว นะครับ ก็ ดีใจแล้วแค่นี้ เราผ่านวิกฤตโอ้โห ก็ บางคนเขากำลังจะเป็นนะครับบางทีก็อาจกำลังจะเป็น ก็เอาใจช่วยนะครับเป็นกำลังใจให้ กันและกันนะครับสำหรับเรื่องนี้เราก็ไม่อยากให้อ่า มันแพร่ระบาดไปเยอะกว่านี้หรอกนะครับ พวกนู้นก็ตั้งแต่ฉีดยาก็ไม่มีตุ่มขึ้นอีกเลยนะครับก็ต้อง เฝ้าระวัง ต่อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่า โรคนี้นะครับมันไม่ได้เหมือนพวกโรค ที่เกิดตามฤดู ฤดูของโรคนะครับ อย่างเช่นโรคปากเท้าเปื่อยก็จะเกิดในช่วงฤดูฝนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกันเพราะโรคนี้มันสามารถเกิดได้ ทั้ง ทั้งปีนะครับ มันไม่เลือกว่าจะเกิดขึ้นในฤดูไหนเหมือนอ่า โรคปากเท้าเปื่อยนะครับ ก็ต้องระวังกัน นะครับคนที่ยังไม่เป็นนะครับก็ต้องระวัง หนึ่งนะครับ วัคซีนนะครับ ฉีด นะครับถ้าหากมีต้นทุนก็ต้องฉีดนะครับ ถ้าไม่มีเราก็ฉีดอย่างเช่น ยา ปฏิชีวนะอย่างนี้เนาะยาแก้ปวด แล้วก็อ่า ทาพยาธินะครับแล้วก็วิตามินซียานี้นะครับ ก็บางตัวนะครับใช้กับวัวท้องไม่ได้นะครับยาที่ผมกล่าวมานะครับ ก็ต้องศึกษาด้วยนะครับ เพราะวัคซีนก็ แพงนะครับพูดถึงแพงแต่ว่าถ้าเราซื้อมาเนี่ยอย่างอย่างเช่นอย่างเช่นผมเนาะเปรียบเทียบอย่างเช่นผมถ้าผมซื้อวัคซีนมานะครับพันกว่าบาทผมก็ฉีดได้แค่สองตัวนะครับ มันคุ้มไหม อย่างเงี้ยครับ เราต้องอ่ารวมกลุ่ม กัน นะครับ แล้วก็เอาวัคซีนมาแล้วก็ฉีดนะครับถึงจะดีแต่ถ้าเรา เอามาใช้แต่คนเดียวนะครับเอามาฉีดแค่สองตัวมันก็ ก็คือมันมัน มันได้แบบอะไร คือเม็ดเงินมัน มันทิ้งแค่สองตัวเนี้ยพูดง่ายๆนะครับ มันไม่ได้ทิ้งที่มันคือเราลงทุนไปพันกว่าบาทเนาะแต่เราฉีดได้วัวแค่สองตัว คืออย่างเงี้ยครับมัน มันคืออะไรอะ มันต้องให้ฉีดได้เยอะกว่านั้นอย่างเช่นพันกว่ามันต้องฉีดได้วัวสิบตัวนะครับ วัวสิบตัวเราก็ต้องไปรวบรวมกลุ่มมา คนนี้มีสองมีห้ามีสามมีหนึ่งอะไรประมาณนี้เนาะ รวมกลุ่มกันแล้วก็เอาวัคซีนมาแล้วก็ฉีด ให้เสร็จ นะครับภายในสองชั่วโมงนะครับให้หมดนะครับ ภายในสองชั่วโมงไม่งั้นยาก็ทิ้งอีกนะครับนี่ก็คือ แบบที่ให้ฟังนะครับ เราก็เลยไม่ได้เอาวัคซีนตัวนั้นมาใช้นะครับแต่ก็มียารักษานะครับ อาจจะไม่รักษาโดยตรงนะครับ แต่ ก็มีแล้วนะครับตอนนี้บางคนก็ มียารักษานะครับสามเข็มเอ้ยสี่เข็ม นะครับเขาขายเป็นชุดนะครับ ยารักษานะครับสี่เข็ม ชุดละสามร้อยค่าจะส่งอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถ้าใครที่มองหายารักษานะครับ ก็มีคนเอามาใช้อยู่นะครับของของคุณลุงผมเอามาใช้ นะครับ ก็ก็จะบอกว่าเออดีนะครับก็คือ ยับยั้ง การขึ้น ตุ่มเลยนะครับ ตอนแรกผมก็จะว่าจะซื้อมารักษา จะเอามาสักสองชุดนะครับ ก็จะมาฉีดนี่แหละตัวนี้ นะครับหนึ่งชุดแล้วก็แม่เขาหนึ่งชุดพอดีว่า ลองให้กินยาไปเรื่อยๆนะครับก็คืออาการเขาเริ่มดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นเราก็เลยอ่ะ เก็บเงินตัวนั้นไว้ ดีไว้ไปทำอย่างอื่นหรือว่าเอาเก็บไว้ทุนสำรองนะครับ ก็วัวเราก็ อาจจะ หายขาดแล้วอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับ ก็เลยไม่ ไม่เอาไม่เอายารักษามานะครับตอนแรกคิดเพราะว่ามันเป็นหนัก แต่ตอนนี้ก็คือไม่หนักแล้วนะครับ เห็นขนาดนี้เราก็ดีใจแล้วนะครับแต่ก็ต้อง เฝ้าระวังแล้วก็สังเกตอาการกันต่อไปเนาะ พูดให้ฟังนะครับ ส่วนใครจะเอาไปปฏิบัติยังไงหรือว่า ทำยังไงกับวัวของท่านดูแลป้องกันยังไงเนาะ ให้ถ้าให้ผมแนะนำนะครับซื้อนี่ตะข่ายลงทุนเลยครับซื้อตะข่ายแบบนี้ครับ มาหรือว่าใครที่มีอ่า ที่เราเอามาตากข้าวแล้วนะครับแพแยงที่เราเอามาตากข้าวแล้ว ถ้าเพราะว่าตอนนี้เรายังไม่ได้ตากข้าวเนาะกว่าจะได้ตากข้าวอีก สามสี่ เดือนอีกข้างหน้าเนาะ ก็เอามาใช้ก่อนเราจะได้ไม่ต้องซื้อนะครับ ก็ประหยัดต้นทุนตอนนั้นไปถึงเวลานั้นเราตากข้าวเราค่อยคิดใหม่ตอนนี้เอาแก้ปัญหาตรงนี้ก่อน เนาะ ก็คือที่ที่พูดนี้ก็คืออยากให้นะครับติด ทุกคอกเพราะว่ามันช่วยได้เยอะนะครับไม่ใช่ว่าช่วยไม่ได้ช่วยได้เยอะเลยอย่างหนึ่งอะ ลดแมลงรบกวนนี่ไปโอ้โห จากที่ผม สังเกตด้วยตัวผมนี่ต่างกันเยอะมากเลยนะครับแล้วเราก็พยายามอ่ะ ฉีดพ่นอ่ายา ไล่แมลงนะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า ยาเคมี ก็แล้วแต่ใครจะจัดหาเนาะหรือสมุนไพรต่างๆแล้วแต่ใครจะจัดหามานะ ถือว่าช่วยได้แล้วก็ก่อไฟให้เขาก็ช่วยได้ก็คือควันนี่จะช่วย อ่าไล่ยุงครับไล่ยุงเนาะ จะไม่ค่อยมาใกล้ประมาณนี้เพื่อที่เขาจะได้นอนในตอนกลางคืน นะครับ สาธยายก็ นานพอสมควรแล้วนะครับนี่ ก็มีข่าวสารมาอัปเดต เรื่องวัว เพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ ติดตามรับชมให้กำลังใจนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็อำลากันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ